เราขอหน่อย
โอ้ย
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาเรื่อยๆจ้ะ
ค่ะอุ้มเอาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตะกี้ป้าหนุ่ยพาขี่รถตู้มา
ไอ้บ้า
เจ้าของรถยนต์หมายเลขป้ายทะเบียน
ไปตรงไปอีกก็ได้
4
โอ้ยเอาจอดคุณ
ไปก็เดินตรงมาได้เลย ไม่ว่าจะตรงไหนนะครับตรงจุดตรงไหนเราก็มาเลยตรงนี้ก็จะเป็นของทางวัดของเรา จะได้มีโอกาสมาเป็นครอบครัวมาเป็นหมู่มาเป็นคณะนะครับเนาะก็ขอเชิญเลยนะครับ ประตูวังนาคินก็เปิดให้เข้าสักการะเป็นรอบบ่ายนะครับเนาะจน100 เมตรอยู่นะครับ400-500 เมตรเกือบครึ่งกิโลนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของเราเดินทางท่านเดินไม่ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็ให้ติดต่อรถเข็นได้เลยนะครับเพื่อ
เย็นไหมเย็นไหม
อำนวยความสะดวกให้แก่ท่านนะครับ
รู้สึกเย็นไหม ไม่รู้สึกเลย
ส่วนผู้เดินทางท่านใดที่เดินทางมาใหม่ก็ ประมาณ9 ถึงประมาณ7 ถึงประมาณ5 ถึงข้างในนะครับ
ไปเดินหน้าเลยพ่อ
เริ่มจะเย็นละ ผมรู้สึกสงบมากอะ ป่าคำชะโนด
ตะกี้เขาบ่ให้ถ่ายเดะ
ป่าคำชะโนดสูงมาก รู้สึกอากาศเย็นดีนะ
นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ภูเต กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ภูเทมิกับพี่น้องที่มาถวายตรงนี้เลยครับมีนะครับมีนะผม มาเลยนะ ขอบคุณครับสาธุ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 พระปู่ศรีโธย่าปทุมมาลูกหลานมาถึงต้องการที่จะขอเอาดอกไม้พวงมาลัยบายสีสีข้างเพื่อกราบไหว้เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของลูกของหลานเมื่อลูกหลานได้เลยของลูกของหลานด้วยบุญบารมี รับได้นะพี่น้องนะรับเลยนะครับที่นี่เสียถวายแล้วนะครับกราบไหว้ท่านบ่อยๆนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวท่านก็จะประทานพรให้เองปัจจัยอยากจะร่วมทำบุญก็หยอดตู้ได้นะครับพี่น้องของปู่หมดได้เลยครับ คือบรรยากาศก็มีกลิ่นต้องนะครับด้วยความสะดวกสบายใจนะครับ
ต้นมะเดื่อยักษ์ ต้นมะเดื่อยักษ์
ระวังมือนะเห็นไหม เห็นไหม
นี่คือต้นมะเดื่อใหญ่นะคะ
นั่น
นั่นไง
เห็นไหม มาแล้วนั่น
เห็นไหม
เห็นเลขไหมเห็นเลขไหม
มองที่มองที่
เห็นเลขไหมลูก
เห็นไหมคะ
เลขอะไร
มีตะกรวดด้วย
วันนี้คนเยอะนะคะ คำชะโนด
เลขเห็นเลข 80
แซ่
คือวันที่ เห็นตัวอะไรนะ
80
80ใช่ไหม
กระรอกกระรอก เสียง ได้ นี่คือป่าคำชะโนด ทางออกชมทองพระหลวงปู่ย่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว ร้อนมาก ท่านบ่ได้เลยนะ ได้ ท่านซื้อให้ประจังซื้อไปแล้ว บ่รู้ ท่านเอา73เราบอกว่า100คูณ100
ฮะ
อ๋อ แมน ก็คือ
กุ้งบ่เนาะ
อ๋อ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถึงแล้ว ศักดิ์สิทธิ์สะพานทางออก บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
พ่ออุ้มหนูดูหน่อย
สาธุ สาธุ ขอให้รวย ขอให้รวย
สิตั้งจั่งใดเหรียญบาทบ่ถาม
ย่างจนเมื่อย กินข้าวครับ ปลาเผา ตำซั่ว ก๋วยเตี๋ยว